ถามแรกเลยวันนี้ต้องถามถึงปาร์ตี้ลิสต์หนักใจไหมถ้าดูเปอร์เซ็นต์
สวัสดีครับ ครับ ครับ
ความนิยมของ สำนักโพลที่เขาทำมา ไม่ว่าจะเป็นของสวนดุสิตของนิด้า
ครับ
พลังประชารัฐต้องถือว่าเครียดเลยนะ เพราะว่าคะแนน 10 อันดับแรกเนี่ยเปอร์เซ็นต์เราน้อยมากโอกาสที่จะได้ปาร์ตี้ลิสต์ถ้ายึดตามโพลเนี่ย
ครับ
จะน้อยมากนะฮะ
เรื่องโพลผมไม่กังวลเลยนะเพราะว่า มันเป็นการใช้กลุ่มตัวอย่าง
ครับ
นิดหน่อยถึงแม้จะใช้หลักวิชาการก็ตามแต่ว่าถ้ามาถามณวันนี้เนี่ยยิ่งจะโดยเฉพาะสนามกรุงเทพหรือพวกตามเมืองต่างๆเนี่ยผมว่ามันยังเร็วเกินไป
ครับ ครับ
ครับ
ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างตอนผมลงผู้ว่าเนี่ยครับโพลนิด้าพูดชื่อได้เลยผม
ครับ
อ่า
1%
ครับ
ครับ
แต่ตอนจบผม 9% มันต่างกันเกือบ
ขึ้นมา
10% นะเพราะว่า
ครับ
10% นี่ก็เป็นจำนวนคนที่เยอะอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ไม่กังวลเลยครับเพราะว่า
ทำเองด้วยไหมโพล
ทำเองคือถ้าคือพอทำเองเนี่ยมันถึงรู้ว่า บางทีมันโพลที่ออกมาเนี่ยมันก็อาจจะคลาดเคลื่อนบ้าง
โพลของพรรคว่ายังไงครับ
ทำเองได้ยังไง
ของพรรคเนี่ยอย่างหัวหน้าเนี่ยลุงป้อมบอกว่าไม่ติด1ใน10เลยแต่
ครับ
ครับ
ของพรรคมันอยู่อันดับประมาณอยู่ใน1ใน5มาตลอด
อ่า
ซึ่งมันก็ไม่ตรงกับที่เราทำเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าไอ้โพลก็ส่วนหนึ่งเอาไว้ประกอบการ
ครับ
อยู่อันดับ1 ใน
ปรับแก้เกม
5นี่เหมาะเป็นนายกคนกลางนายกมือประสานเลยนะ
ใช่ อยู่ระหว่างกลางๆพอดี <laughs> ใช่ฮะใช่ฮะ
บทบาทของพลเอกประวิตรมันช่วยส่งเสริมในการเลือกตั้งไหมครับการที่บอกว่าจะเป็นโซ่ข้อกลางเป็นคนที่ก้าวข้ามความขัดแย้ง
ครับ ครับ คือผมเรียนอย่างเงี้ยผมมองว่าผมว่าหลายคนที่ดูอยู่เนี่ยคงคิดเหมือนผมอะ
ครับ
ครับ
ว่าปัญหาความขัดแย้งในบ้านเราเนี่ยมันมากันเกือบ20 ปีแล้ว
ครับ
อืม
คืออย่างผมก็จะชัดเลยตอนผมลงผู้ว่าเนี่ยก็เห็นต่างแล้วก็มีความเห็นต่างที่หนักด้วย
อืม
ซึ่งผมคิดว่าเราคงปล่อยไปอย่างนี้ไม่ได้
ครับ
อืม
อืม
อันนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้ลุงป้อมเนี่ยท่านมองว่าเฮ้ยเรามันจะขัดแย้งไงก็ตามเนี่ยถอยคนละก้าวก้าวข้ามความขัดแย้งแล้วส่วนจะมาดูว่าผิดเพราะอะไรจะแก้ไงเดี๋ยวมาว่ากัน
อืม ที่ผมถามอย่างนี้เพราะว่าในเทรนด์การเมืองปัจจุบันหลายคนอาจจะมองว่าคุณต้องชัดเจนสิ
ครับ ครับ
อ่า
เราถึงจะเลือก
ครับ
การที่พลังประชารัฐจากปี62ก็ชัดเจนนะแต่พอมาปีนี้ชัดแบบกลาง
ครับ ครับ อันนี้คือผมว่ามันไม่กลางนะมันชัดเจนว่าคือเราพร้อมที่จะทำให้ปัญหามันจบลงอ่ะ
ครับ
ๆครับ
แต่ว่าเราก็มีจุดยืนของเราอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องหลักๆเลยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยอันนี้เราคุยไม่ได้อยู่แล้วแ
ครับ
ครับ
ต่ว่าไอ้ปัญหาที่มันทำให้ประเทศชาติมาถึงจุดนี้ความขัดแย้งในเรื่องการเมืองเนี่ยมันควรจะพอได้แล้วแล้วก็แข่งที่นโยบายครับ
จุดยืนแบบนี้เนี่ยมันทำให้เสียแฟนคลับเดิมไหมอย่างเดิมเราอาจจะมีแฟนคลับที่สุดขั้วไปทางใดทางหนึ่ง
ครับ
อืม
สมัยที่พลเอกประยุทธ์ยังอยู่กับพลังประชารัฐ
ครับ เป็นไปได้นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนนะคือว่าเราจะปล่อยให้ประเทศมันไปอย่างนี้เลยคือพร้อมที่จะมองหน้ากันแล้วอ่ะคุณอยู่ฝั่งนั้นผมเกลียดคุณเลย
อ่า ครับ
ครับ
ซึ่งผมเจอมาตอนลงผู้ว่าคือไม่รู้จักผมมาก่อนแต่รู้ว่าผมเคยไปชุมนุมทางการเมืองมาก็
ครับ
ครับ
พร้อมที่จะไม่รับอะไรซึ่งผมว่าบรรยากาศแบบนี้มันไม่เหมาะคือเราเป็นมา20 ปีแล้วผมคิดว่ามันควรจะข้ามตรงนั้นไปได้แล้วครับ
อ่า ครับ
เอาละครับขอบคุณนะครับคุณสกลธีแกนนำของพรรคพลังประชารัฐครับ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ